สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันฮะ วันนี้นะครับผมมากับคันนี้เลยครับ City ปี 2003 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะคลิปนี้เป็น EP 2 แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะว่ารถคันนี้ มีลูกค้าฮะ FC นะฮะอยู่แถวแถวบ้านนะครับอยู่แถวศรีราชานะฮะพอดีเขาโทรมาเมื่อเช้าเขาบอกว่า ขอเหอะขอคันนี้นะฮะขอคันนี้คือต่อราคาต่อรองราคามาอยู่ที่ 75,000 แต่ผมก็ให้นะครับวันนี้ผมจะพาคันนี้ ไปเข้าล้างอัดฉีดครับไปเข้า car care นะครับเพราะว่าจะมีห้องเครื่องครับคือจอดไว้นานนะครับแล้วมันมีพวกลาพวกอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าสภาพรวมๆคือ body เขาสวยนะ body ได้เดิมนะรถคันนี้อะไรป่ะมือเดียวป้ายแดงครับรถออกตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าป่ะ โอเคครับผมทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งครับวันนี้ผมจะเข้าไป ร้านอัดฉีดที่รู้จักกันนะฮะเพราะว่า คือเป็นร้านที่โอเคไว้ใจได้ครับใส่ใจ ลูกค้านะฮะแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดของรถนะครับ คือเขาล้างรถเขาล้างดีมากเขาสะอาดเขาทำกัน2คนผัวเมียครับเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันจ้างใครไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปอุดหนุนเขานะฮะพอไปล้างสีแล้วก็ไปล้างห้องเครื่องนะครับรถคันนี้นะฮะครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะเครื่องเสียงดังนะครับ เครื่องเสียงโอเคนะ เนี่ย อันนี้คือผมเปิดวิทยุนะครับ
Western ਪੇਂਡੂ, ਵੈਸਟਰਨ ਪੇਂਡੂ ਸਿੰਘਾ ਬੋਲਦਾ ਵੀਰੇ।
เพลงอินเดีย
ਹੋ ਲਿਟਲ ਬੁਆਏ ਵਾਂਗੂ ਨਾਮ ਚੱਲਦਾ,
เครื่องเสียงดังดีนะครับเครื่องเสียงถือโอเค
ਰਸ਼ੀਆ ਜਾਪਾਨ ਸਾਥੋਂ ਡਰੇ ਹੋਏ ਆ।
เลยนะครับ
ਹੋ ਪੋਤਾ ਮੇਰਾ ਕਰੂ ਪੂਰਾ ਮਾਣ ਦਾਦੇ ਤੇ, ਐਦਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੁਝ।
เครื่องเสียงถือว่าดังนะครับถือว่าปกตินะครับดังดีนะฮะแต่ว่ามันจะมีพวกมันตรงนี้ฮะมันจะแตกนิดหนึ่งแต่ว่า ตัวนี้ครับตัว CD ตัวนี้นะครับเป็นของแท้โรงงานเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะฮะอยากได้เป็นพวกประเภทจอนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีว่าล้างแล้วมันเป็นยังไงบ้างฮะไปกันดีกว่าครับ ตอนแรกนะครับที่ผมรีวิวครั้งแรกนะครับผมรีวิว พอดีผมขับรถทางเรียบนะ แต่เดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีนะแต่ว่าผมได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ผมได้แจ้งลูกค้าไปแล้วว่า ตอนที่ขับไปนะครับมันจะมีเหมือนประมาณลูกยางครับยางโช้คฝั่งซ้ายมันจะมีเสียงดังคลอกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าได้รายงานลูกค้าไปแล้ว ถือว่าแจ้งแล้ว ถือว่าลูกค้ารับได้นะครับ ลูกค้าโอเคเลยนะครับ ลูกค้ารับได้ แต่ว่าราคาเนี่ย ลูกค้าก็ต่อมานะครับ เหลือ 75,000นะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ รถตัวนี้นะครับถือว่าถูกมาก พูดถึงนะถ้าเกิดรถตัวนี้ ปีนี้ถ้าเกิดว่าเก็บให้สวยกิ๊บเลยนะ เก็บให้สวยนะครับ สีสันคือเก็บให้สวยนะตัวนี้เขาขายอยู่ที่แสนต้นนะ ถ้าเกิดว่าสภาพแบบ95,000หาได้ไหมหาได้แต่ว่าสภาพก็อาจจะไม่100%นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยระบบเกียร์ถือว่าโอเคนะครับ ระบบเกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะ เห็นไหมครับ ระบบเกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะ แอร์ระบบแอร์คือเย็นเลยนะครับ ก็ถือว่า เอาไปใช้งานได้นะครับ ผมเชื่อว่าช่วงนี้นะฮะชั่วโมงนี้รถยนต์มือสองมันเป็นอะไรที่แบบว่า ผมถือว่าตลาดยังไม่ตายนะ แต่อะไรป่ะครับ ถ้าเกิดเราขายถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขายแพงอะตามตลาดทั่วไปราคารถปีซิตี้ปี 2013 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขายราคาทั่วไปเนี่ยมันก็ยากนิดหนึ่งนะครับ มันก็ยากนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าขายอยู่แสนกว่านะ120,000เนี่ย มันก็ยากนิดหนึ่งนะครับ มันก็ยากแต่ถามว่าขายได้ไหม มันก็ขายได้ฮะ เพราะว่ารถบางทีมันหาไม่ได้นะครับ รถมันหายากขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาพวกนี้นะครับ ราคาเป็นว่าราคาขายส่งถือว่าโอเคนะ มันไม่แพงมาก มันจับต้องได้และเอาไปเก็บงานเอานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ คือลูกค้าก็ถามว่า รถคันนี้ มันกินซ้ายกินขวาป่ะ มันโอเคไหม เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะว่ารถคันนี้มันกินซ้ายกินขวาป่ะ บางทีบางครั้งลูกค้าเขากลัวเลยป่ะ รถเกิดอุบัติเหตุมาเสียศูนย์ชนหนักนะครับ ชนหนักก็คือเหมือนประมาณว่า มันจะถ้าเกิดว่าชนหนักๆเนี่ย ศูนย์มันจะเสียนะ เพราะว่า คือระบบอะช่วงลงช่วงล่างเนี่ย คือศูนย์พวกอะไรที่มันต้องแบบทำใหม่เลยไม่ได้มาตรฐานอะ มันก็สามารถที่จะกินซ้ายขวาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถเดิมๆนะฮะมันอาจจะกินซ้ายกินขวาก็จริงฮะแต่เราสามารถที่จะตั้งศูนย์ได้นะ เพราะว่าศูนย์เนี่ย คือศูนย์ถ่วงล้อเนี่ย มันจะทำให้ รถ มันไม่กินซ้ายกินขวานะครับ อันนี้คือแบบการตั้งศูนย์นะคือศูนย์ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะฮะแต่ถ้าเกิดรถชนหนักๆเนี่ยมันก็ยากครับ คือตั้งยังไงก็ลำบากสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมมาสุขุมวิทแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกคนได้ชมนะฮะว่ารถที่ ทำไมถึงลูกค้าโทรมาถามว่า รถกินซ้ายกินขวาไหมฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกคนได้ชมนะว่ารถถ้ากินซ้ายกินขวาเป็นไงฮะ คือขับรถปกติเลยครับ ผมบอกได้เลยฮะขับรถปกติเลยนะฮะแต่ พอเร่งความเร็วสักนิดหนึ่งนะฮะเราก็ปล่อยมือไปฮะเห็นไหมครับ นะฮะรถถือว่าแบบ ถือว่าโอเคนะ ฮะเห็นไหมครับ อันนี้คือความวิ่งประมาณอยู่ประมาณ60ฮะ คือถ้ารถกินซ้ายกินขวาคือปล่อยยังไงมันก็ไหลครับ มันก็ เอียงไปซ้ายบ้างเอียงไปขวาบ้างฮะมันถือว่า อันนั้นอาจจะ ต้องไปตั้งศูนย์นะ ร้านคาแคร์นะจะอยู่ข้างในสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาอยู่ในโซนพัทยานะก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะ ล้างดีมากนะครับผม confirm เลยล้างดีมาก ราคาก็ทั่วไปครับ ราคาทั่วไปนะครับ ถือว่าปกติราคาทั่วไปเลย แต่ว่ามันได้อะไรบ้างมันได้ความใส่ใจฮะมันได้ความเหมือนสบายใจด้วยนะฮะนี่ร้านนี้เลย คือเข้ามาก็จะเป็นปั๊มแก๊สนะฮะทุกคนฮะ นี่ร้านเล็กๆครับ car care ตรงนี้ร้านเล็กๆนะฮะ นี่ อ๋อยังมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับ นี่โอเคปะ เอาล้างอัดฉีดเลยนะ แคร์ที่นี่ฮะทุกคนครับนี่ car care ที่นี่นะฮะอยู่ตรง ก่อนถึงห้วยใหญ่ซอยนี้นะฮะ อ๋อทำกันสองคนฮะร้านประจำผมเองนะครับ พูดถึงล้างรถดีมากนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าล้างเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นไงฮะเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมอีกทีนะฮะ มาดูห้องเครื่องฮะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยทำการล้างนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ดูสภาพก่อนครับทุกคนครับ คือเป็นก็คือจริง ๆ แล้วรถนะครับ ผมบอกให้ฮะรถถ้าเกิดว่าจอดไปนานๆนะเกลือมันขึ้นแน่นอนฮะยังไงก็ขึ้นนะครับ แต่นี่ก็คือว่ามันก็ออกมานิดนึงนะฮะเครื่องถือว่าโอเคนะครับเห็นไหมครับ เครื่องก็ถือว่าสภาพพอล้างเสร็จแล้วถือว่าโอเคนะมันถือว่าสะอาดมานิดนึงนะครับ แต่ว่าจะมี คือต้องล้างบ่อยๆครับ มันจะมีเนี่ยข้างล่างจะมีห้องคือเกลือมันจะขึ้นนิดนึงนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าสวยนะฮะ ดูสภาพรวมๆก่อน ดูสภาพรวมๆก่อนครับว่าห้องเครื่องจะดีขึ้นฮะสะอาดขึ้นนะเห็นครับ เดี๋ยวดู body กันดู body เขาก่อน ถือว่าโอเคนะฮะคันนี้นะครับ รถสภาพมือเดียวป้ายแดงพร้อมใช้อย่างนี้นะฮะสีสันก็คือเอาไปเก็บเอานะครับ ดูก่อนครับเห็นไหมครับ นี่ดูก่อนเห็นไหมครับ คือสีสันนะฮะคือถ้าพูดถึงนะฮะรถมันตีอาบอยู่แล้วครับเห็นไหมครับรถมันตีอาบอยู่แล้วซิตี้ตัวนี้ฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาดูข้างหลังก่อน ดูยางก่อนนะฮะเห็นไหมครับพอล้างแล้วมันสวยไหม ล้างแล้วสวยเลยนะ เห็นไหมครับ ดูข้างหลังก่อน ข้างหลังก็ถือว่าโอเคนะฮะพวกไฟท้ายพวกอะไรไม่แตกนะไม่มีแตกนะครับ นี่ดูทางนี้ก่อน มาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ ถือว่าโอเคฮะราคารถประมาณนี้ครับ จบไปที่ค่อนข้างจะถูกมากจริง ๆ แล้วนะครับ จริง ๆ แล้วผมบอกนะฮะว่ารถ จริง ๆ คันนี้นะครับ มีลูกค้าน่ะโทรมาเยอะมากนะครับ มีลูกค้าโทรมาเยอะมาก แต่ว่ามันปัญหาคือมันมาเอาไม่ได้ครับ บางคนก็อยู่บุรีรัมย์นะครับ อยู่ นราธิวาสนะฮะอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยฮะมาเอาไม่ได้ครับเดี๋ยวผมก็ คือก็ต้องตัดสินใจครับเพราะว่าเราค้าขายใช่ไหมฮะคือใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบมาแบบ คือมาไม่ทันหรือฮะรอให้เมืองมันเปิดก่อนฮะรอ 14 วันรอให้เมืองมันเปิดก่อนฮะผมจะพยายามหารถประมาณนี้ครับรถราคาหลักหมื่นอย่างเงี้ยฮะมาให้ทุกคนได้ชมนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมเตรียมไปส่งฮะว่าเพราะว่าคันนี้เนี่ย ผมส่งไปที่ อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ อยู่ที่ศรีราชาตรงนี้เองครับอยู่ใกล้ๆฮะถือว่าไปมาหาสู่กันได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไกลๆนะฮะอย่างกรุงเทพเนี่ยผมก็ไม่กล้าไปนะฮะอย่างที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ไม่กล้าไปนะเพราะว่าตรงนี้คือช่วงล็อกดาวน์ด้วยฮะเพราะว่าเราไปไหนไม่ได้เลยฮะว่าใครที่ไม่ทันคันนี้นะฮะ รอคันใหม่นะครับนะกดติดตามไว้ครับ ถ้าเกิดว่าผมรีวิวรถคันไหนนะฮะ โทรมาเป็นคนแรกเลยนะฮะโทรมานะฮะก็เรื่องราคานะก็คุยกันนะครับ พอไปได้เท่าไหร่แต่คันนี้ถ้าพูดถึงนะราคา 75,000ถามว่า เหลือไหมได้อะไรไหมฮะแทบจะไม่เหลือฮะแต่ว่าก็แบ่งๆกันไปนะฮะเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ